สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน พบกันอีกแล้วนะคะในรายวิชาสังคมศึกษาระดับชั้นป .3 เรื่องที่เราจะเรียนวันนี้คือ พุทธประวัติสาวก จัดทำโดยคุณครูช่อทิพย์โกมารพิมพ์ จุดประสงค์การเรียนรู้ ชื่นชมและบอกแบบอย่างการดำเนินชีวิต และข้อคิด จากประวัติสาวก ชาดก เรื่องเล่า และศาสนิกชนตัวอย่างตามที่กำหนด ต่อจากนี้นักเรียนไปดูคลิปวิดีโอของพุทธสาวกคนที่หนึ่งกันนะคะ ว่าเป็นใคร
สามเณรสังกิจจะเป็นบุตรธิดาเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ในขณะที่อยู่ในท้องมารดานั่นเอง มารดาได้เสียชีวิตลง ญาติพี่น้องจึงนำนางไปเผา ในขณะที่ไฟกำลังไหม้ร่างกายของนางอยู่นั้น เป็นอัศจรรย์ที่ไฟไม่ไหม้ส่วนท้อง พวกสัปเหร่อได้ใช้หลาวเหล็กแทงส่วนท้องที่ไฟไม่ไหม้นั้น เสร็จแล้วก็กลบด้วยถ่านเพลิง ปลายหลาวเหล็กได้ไปกระทบที่หางตาของทารกนั้นพอดี พอกลบถ่านเพลิงเข้ากับส่วนที่ยังไม่ไหม้แล้ว ก็พากันกลับบ้านด้วยหวังว่าพรุ่งนี้ค่อยมาดับไฟเก็บอัฐิ ซึ่งขณะนั้นไฟได้ไหม้ร่างกายของมารดานั้นหมดสิ้น เว้นเฉพาะทารกน้อยเท่านั้นที่รอดชีวิตอยู่ได้อย่างปาฏิหาริย์
เช้าวันรุ่งขึ้นพวกสัปเหร่อมาดับไฟ เห็นเด็กนอนอยู่โดยไม่เป็นอันตราย จึงเกิดความอัศจรรย์ใจแล้วอุ้มกลับบ้าน ไปให้พราหมณ์ทำนายชีวิต เมื่อพราหมณ์เห็นเด็กจึงทำนายทักออกเป็นสองด้าน ด้านที่หนึ่ง ถ้าเด็กคนนี้อยู่ครองเรือน พวกเครือญาติเจ็ดชั่วโคตรจะไม่มีวันยากจน หรือด้านที่สอง เด็กคนนี้ออกบวช จะมีพระ500รูปเป็นบริวาร พวกญาติจึงตั้งชื่อเด็กคนนั้นว่า สังกิจจะ เพราะหางตาเป็นแผล เพราะถูกเหลาเหล็ก
เมื่อสังกิจจะมีอายุได้7 ขวบ ก็ได้ทราบประวัติของตนเองจากปากของเด็กเพื่อนบ้าน จึงมีความปรารถนาจะออกบวช พวกญาติญาติจึงพาไปขอบวชจากพระสารีบุตร
สมัยนั้นมีบุตรชาวเมืองสาวัตถีประมาณ 30 คน ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แล้วมีความเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา แล้วก็ขอบวช เมื่อบวชได้5 พรรษา และเรียนปัสนากรรมฐาน จากพระพุทธเจ้าแล้ว จึงมีความประสงค์อยากพากันไปปฏิบัติธรรมณป่าแห่งหนึ่ง จึงพากันมาทูลลาพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์เกรงว่าพระภิกษุจะไม่บรรลุธรรม เห็นมีแต่สามเณรสังกิจจะเท่านั้นที่จะช่วยเหลือพวกพระภิกษุเหล่านี้ได้ พระองค์จึงรับสั่งให้ภิกษุเหล่านั้นไปอำลาพระสารีบุตรก่อนแล้วค่อยไป
พวกภิกษุได้ไปลาพระสารีบุตร พระเถระทราบความในว่าภิกษุเหล่านี้จะเจอกับอะไร จึงเอ่ยปากมอบสามเณรสังกิจจะให้ไปด้วย พวกภิกษุก็รีบปฏิเสธ เนื่องจากเกรงว่าจะเป็นภาระไม่มีเวลาปฏิบัติธรรม พระเถระจึงตัดสินใจบอกให้ทราบว่าสามเณรนี้จะไม่เป็นภาระของพวกเธอ พวกเธอต่างหากจะเป็นภาระของสามเณร พระพุทธเจ้าทรงทราบเรื่องนี้ดี จึงส่งพวกเธอมาลาเรา เมื่อเป็นเช่นนี้ พวกภิกษุจึงจำเป็นต้องพาสามเณรไปด้วย รวมกันเป็น 31 รูป จากนั้นภิกษุทั้งหมดก็อำลาพระเถระแล้วก็ออกเดินทาง ภิกษุทั้งหมดได้เดินทางไปถึงหมู่บ้านแห่งหนึ่ง พวกชาวบ้านเหล่านั้นมีความเลื่อมใสศรัทธาเป็นอย่างมาก จึงนิมนต์ให้อยู่จำพรรษา พร้อมรับปากจะพากันอุปถัมภ์บำรุงตลอดพรรษา พวกภิกษุเหล่านั้นจึงรับนิมนต์
ในวันเข้าพรรษา พวกภิกษุได้ตั้งประสงค์กันไว้ว่า ยกเว้นเวลาเช้าบิณฑบาตและเวลาเย็นบำรุงพระเถระเท่านั้น เวลาที่เหลือให้ปฏิบัติธรรม ห้ามอยู่ด้วยกันสองรูป เดี๋ยวจะไม่มีสมาธิในการปฏิบัติธรรม ภิกษุทั้งหมดตั้งประสงค์ไว้ว่าจะบรรลุธรรมให้ได้ภายในพรรษานี้ ถ้าภิกษุรูปใดไม่สบาย ให้ตีระฆังส่งสัญญาณบอก พวกเราจะมาปรุงยาถวาย เมื่อตกลงกติกากันได้แล้ว จึงแยกย้ายกันไปปฏิบัติธรรม
ต่อมาวันหนึ่ง มีชายยากไร้คนหนึ่งหนีภัยแล้งมาจากต่างเมือง หวังเดินทางไปขอพึ่งพาลูกสาวอีกเมืองหนึ่ง ชายยากไร้ผู้นั้นได้เดินผ่านมาถึงหมู่บ้านนั้นด้วยอาการอิดโรย ขณะนั้นพวกพระภิกษุได้กลับมาจากบิณฑบาตกำลังจะฉันเช้าพอดี พระภิกษุพบเห็นจึงเข้าไปสอบถาม เมื่อทราบเรื่องแล้วจึงเกิดความสงสารโยมที่ไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว จึงบอกให้ไปหาใบไม้มาจะแบ่งอาหารให้ ชายคนนั้นก็หาใบไม้มา พระภิกษุเหล่านั้นจึงแบ่งอาหารให้ หลังกินข้าวอิ่ม ชายยากไร้จึงสอบถามพวกท่านว่า พวกท่านมีกิจนิมนต์หรือไร เหตุใดพระคุณเจ้าจึงได้อาหารมามากมายขนาดนี้ พระภิกษุกล่าวตอบว่า ไม่มีหรอกโยม เป็นเรื่องปกติของที่นี่ ชายยากไร้จึงคิดว่า เราทำงานแทบตายก็ไม่ได้กินอาหารดีเช่นนี้ จะไปอยู่ที่อื่นให้ลำบากทำไม อยู่อาศัยกับพระพวกนี้สบายดีกว่า จึงขออาศัยอยู่ทำวัดและช่วยเหลือพระสงฆ์ด้วย พวกพระภิกษุก็อนุญาต เขาขยันทำงานช่วยเหลือพระภิกษุเหล่านั้นเป็นอย่างดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป2 เดือน ชายยากไร้ผู้นั้นกลับคิดถึงลูกสาว จึงแอบหนีออกจากที่พักสงฆ์ไปโดยไม่บอกกล่าวอำลาแก่ผู้ใด เพราะเกรงว่าพระสงฆ์จะไม่อนุญาต ระหว่างทางที่ชายยากไร้นั้นไปจะต้องผ่านป่าดงใหญ่ ซึ่งในป่าดงนั้นมีโจร500 คนที่ได้บนบานกับเทวดาไว้ว่าจะถวายร่างกายมนุษย์ภายใน7 วัน ซึ่ง6 วันที่ผ่านมาก็ไม่มีใครเดินเข้ามาในป่าแห่งนี้ จนกระทั่งวันที่7เมื่อชายยากไร้นั้นเดินผ่านเข้าไปกลางดง ชายยากไร้ผู้นั้นจึงถูกพวกโจรจับตัวมัดไว้ เตรียมที่จะทำพิธีพลีกรรมแก่เทวดา ชายยากไร้ตกใจกลัวตายจึงร้องขอชีวิตไว้ และเสนอกับโจรไปว่าเขาเป็นคนยากไร้ เทวดาอาจจะไม่ชอบใจหรอก ต่างกับพวกพระภิกษุซึ่งเป็นผู้มีศีลกุศลสูง เทวดาท่านน่าจะชอบใจมากกว่า โจรได้ยินดังนั้นจึงตัดสินใจบุกไปจับพวกภิกษุมาทำพลีกรรมแทนชายยากไร้ผู้นี้ ชายยากไร้ได้พาพวกโจรไปที่สำนักสงฆ์แล้วออกอุบายตีระฆังให้พวกภิกษุเข้าใจว่ามีภิกษุไม่สบาย และแล้วก็เป็นไปตามนั้น พระภิกษุก็ออกมารวมตัวกันที่ศาลา เมื่อกลุ่มหัวหน้าโจรเห็นพระภิกษุจึงประกาศให้ทราบว่าพวกเขาต้องการภิกษุหนึ่งรูปเพื่อไปทำพลีกรรม พระทั้ง30รูปได้ยินคำขอจากหัวหน้าโจรก็ต่างอาสาไปตายทั้งสิ้น แต่ก็ตกลงกันไม่ได้ สามเณรกิจจะจึงขออาสาไปกับพวกโจรด้วยตนเอง พวกภิกษุก็ไม่ยอม เนื่องจากสามเณรเป็นลูกศิษย์ของพระสารีบุตร จึงเกรงว่าพระเถระจะตำหนิได้ สามเณรสังกิจจะทราบดีว่าภิกษุทั้ง30รูปไม่อยากให้ตนตามกลุ่มโจรไป จึงบอกกับภิกษุทั้งหมดว่า พระพุทธเจ้าและพระอุปัชฌาย์ให้ตนมาก็เพื่อมาแก้ปัญหานี่เอง จึงยกมือไหว้พวกภิกษุทั้งหมดแล้วเดินตามพวกโจรไป จากนั้นหัวหน้าโจรได้นำสามเณรสังกิจจะไปที่ดงนั้น แล้วตระเตรียมพิธีพลีกรรม หลังทำพิธีกรรมเสร็จ หัวหน้าโจรจึงถือดาบเดินเข้าไปหาสามเณรสังกิจจะเพื่อตั้งใจจะตัดคอ สามเณรสังกิจจะก็นั่งเข้าฌานอยู่นิ่งๆ หัวหน้าโจรก็ฟันดาบลงไปที่คอสามเณรอย่างเต็มแรง แต่ปรากฏว่าดาบเกิดงอขึ้นมา แต่หัวหน้าโจรกลับเข้าใจว่าดาบของตนไม่ดี จึงยกดาบขึ้นแล้วฟันใหม่อย่างเต็มแรงอีกครั้ง ปรากฏว่าดาบเล่มนั้นพับม้วนจนถึงด้าม หัวหน้าโจรตกใจมาก เมื่อเห็นปาฏิหาริย์เช่นนี้ เกิดความอัศจรรย์ใจเป็นอย่างยิ่งว่า ดาบเราฟันหินยังขาด แต่บัดนี้ทำไมจึงได้งอพับดังใบตาล ดาบเล่มนี้ไม่มีจิตใจยังรู้คุณของสามเณร แต่เราซึ่งมีจิตใจยังไม่สำนึกเสียอีก หัวหน้าโจรจึงทิ้งดาบลงแล้วรีบคุกเข่าลงกราบสามเณรพร้อมถามว่าเณรน้อย คนเป็นพันเห็นพวกผมแล้วต้องตัวสั่นวิ่งหนีไป แต่สำหรับท่านแล้วแม้เพียงความสะดุ้งแห่งจิตก็มิได้มีเลย หน้าตาก็ผุดผ่องแจ่มใส ทำไมท่านจึงไม่ร้องขอชีวิตเล่า สามเณรออกจากฌานแล้วแสดงธรรมแก่หัวหน้าโจรว่า โยม ธรรมดาอัตภาพของพระอรหันต์เป็นเหมือนของหนักวางอยู่บนศีรษะ พระอรหันต์เมื่ออัตภาพนี้แตกไปย่อมยินดี พระอรหันต์จึงไม่กลัวตาย ทุกทางใจย่อมไม่มีแก่พระอรหันต์ พระอรหันต์จึงไม่มีความห่วงใย แต่เป็นผู้ก้าวล่วงภัยทุกอย่างได้แล้ว หัวหน้าโจรพอได้ฟังคำสามเณรแล้ว จึงสั่งให้ลูกน้องทั้งหมดไหว้สามเณรแล้วขอบวชเป็นศิษย์ทั้งหมด สามเณรสังกิจจะได้ยินเช่นนั้น จึงใช้ดาบของโจรเหล่านั้น ตัดผมและชายผ้าของโจรเหล่านั้น แล้วให้บวชเป็นสามเณรด้วยการถือศีล10 เสร็จแล้วสามเณรสังกิจจะก็พากลุ่มโจรที่เพิ่งบวชเป็นสามเณรเหล่านั้นกลับไปยังที่พักสงฆ์เพื่อให้พระภิกษุทั้งหมดทราบว่าตนปลอดภัย หลังจากนั้นสามเณรสังกิจจะก็ได้อำลาพวกภิกษุเพื่อพาสามเณรเหล่านั้นไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าผู้รู้เหตุการณ์ทั้งหมดเป็นอย่างดี จึงได้แสดงธรรมเทศนาว่า ผู้มีศีลแม้มีชีวิตอยู่เพียงวันเดียว ยังประเสริฐกว่าการทำโจรกรรมไม่มีศีลมีชีวิตอยู่ตั้ง100 ปี หลังพระพุทธเจ้าแสดงธรรมเทศนาจบ สามเณรเหล่านั้นได้บรรลุพระอรหันต์ทั้งหมดครับ
ต่อไปเรามาดูคุณธรรมจากเรื่องที่นักเรียนสามารถนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตได้แก่ 1. ความกล้าหาญและความเสียสละของสามเณรที่ยอมสละชีวิตของตนเพื่อเหล่าพระสงฆ์ 2. ความสามัคคีของเหล่าพระสงฆ์แม้จะมีภัยเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ละทิ้งหมู่คณะ ในลำดับถัดไปมีคลิปวิดีโอของพุทธสาวกอีกหนึ่งท่านให้นักเรียนได้ชม เราไปชมกันเลย
ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช 2309 พระยาตาก นามเดิมว่า สิน เป็นเชื้อจีน เดิมอยู่ในกรุงศรีอยุธยา แล้วขึ้นไปรับราชการทางหัวเมืองเหนือ ไปทำราชการมีความชอบ ได้เป็นเจ้าเมืองตาก เมื่อยังเป็นเมืองขึ้นของเมืองกำแพงเพชร ครั้นพม่าเข้ามาล้อมกรุง พระยาตากถูกเกณฑ์ลงมาช่วยรักษาพระนคร ฝีมือรบเข้มแข็ง มีบำเหน็จความชอบในการสงคราม จึงได้เลื่อนขึ้นเป็นพระยากำแพงเพชร แต่หาทันได้ขึ้นไปครองเมืองไม่ เพราะพระยาตากก็ต้องออกต่อสู้ข้าศึกเพื่อรักษาพระนคร ขณะนั้นกษัตริย์ของพม่าคือพระเจ้ามังระเพิ่งเสด็จขึ้นครองราชย์
ข้าต้องการรู้ความเคลื่อนไหวทั้งหมดของกรุงศรีอยุธยา ส่งทหารของเราเข้าไป แทรกซึมในทุกชนชั้นของกรุงศรีอยุธยา บัดเดี๋ยวนี้
พระพุทธเจ้าค่ะ
ณ กรุงศรีอยุธยา ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะแตกนั้น หัวเมืองใหญ่น้อยทั้งหลายที่อยู่ในอำนาจของกรุงศรีอยุธยานั้น ต่างมิได้ทำการช่วยอยุธยารบพม่าแต่อย่างใด ต่างคนต่างตั้งตัวเป็นอิสระ นิ่งเฉยดูดายต่อชะตากรรมของพระนคร ในขณะเดียวกันนั้น ไส้ศึกพม่าก็ได้ส่งข่าวให้กับพระเจ้ามังระ ถึงสถานการณ์ความอ่อนแอของกรุงศรีอยุธยา พระเจ้ามังระจึงให้สุกี้ยกทัพ 20,000 คนเข้าโจมตีพระนคร ครั้นเมื่อพม่าตั้งล้อมกระชั้น เข้าจวนจะถึงคูพระนคร พระยาตากก็เอาปืนใหญ่ยิงพม่า โดยไม่ขออนุญาตก่อน จึงถูกภาคทัณฑ์เกือบจะต้องเป็นโทษ พระยาตากก็เสียใจ เห็นว่าถึงจะอยู่ช่วยรบรักษากรุงศรีอยุธยาต่อไป ก็จะไม่เป็นประโยชน์อันใด พระนครคงจะเสียเพราะความอ่อนแอของผู้บัญชาการ พระยาตากจึงรวบรวมสมัครพรรคพวกได้เบ็ดเสร็จประมาณ500คน พอเวลาค่ำมืดก็ยกทัพออกจากค่ายวัดพิชัย ตีฝ่าพม่าหนีไปทางทิศตะวันออก ไปตั้งพักอยู่ที่บ้านพรานนก
หากไร้สิ้นผู้กล้าที่จะกระทำการยากเข็ญในวันข้างหน้า กรุงศรีอยุธยาก็มิอาจคงอยู่ได้ เหล่าทหารที่เชื่อฟังข้าเอ๋ยศึกครั้งนี้เราจะถอยกลับไปเพื่อภายภาคหน้า แล้วเราจะกลับมาอีกครั้ง
การคุมพลยกทัพแหกวงล้อมพม่าจากค่ายวัดพิชัยนั้น ถือได้ว่าเป็นทหารหนีทัพที่คิดกบฏเป็นทุรยศต่อแผ่นดิน แต่พระองค์ก็มิได้ลังเลที่จะทรงกระทำเพื่อบ้านเมืองในวันข้างหน้า หันกล้า หันกล้า เธอจะหลับทำไมเนี่ย
ฉันขอโทษ แล้วเธออ่านถึงไหนแล้วล่ะ
ฉันอ่านถึงตอนที่พระยาตากยกทัพออกจากค่ายวัดพิชัยแล้ว ฉันจะอ่านต่อแล้วด้วย เธออย่าหลับอีกนะ พระยาตากได้รวบรวมไพร่พล บุกตีค่ายต่างๆ เกลี้ยกล่อมให้ราษฎรมาเป็นพวก แต่กำลังพลยังน้อยนัก แต่เมืองจันทบุรีมีกำลังมาก เจ้าตากจึงขอให้พระยาจันทบุรีมาช่วยกันปราบปรามข้าศึกให้กรุงศรีอยุธยา พระยาจันทบุรีไม่ไว้ใจเจ้าตาก เกรงว่า จะชิงเอาบ้านเมือง จึงคิดกลอุบายล่อเจ้าตากเข้าไปในเมืองจันทบุรีเสียก่อน จึงจะกำจัดได้ง่าย เจ้าตากเดินทางยังไม่ทันจะถึงเมืองจันทบุรี ก็มีผู้มาบอกให้เจ้าตากทราบว่า พระยาจันทบุรีเรียกระดมคนเตรียมไว้ข้างในเมือง เจ้าตากเห็นทีว่าต้องชิงทำศึกก่อน จึงจะไม่เสียที จึงเรียกนายทัพนายกองออกมาสั่งว่าเราจะตีเมืองจันทบุรีในค่ำคืนวันนี้ เมื่อกองทัพหุงหาข้าวเย็นกินเสร็จให้เทอาหารที่เหลือทิ้ง และต่อยหม้อเสียให้หมด หมายไปกินข้าวเช้าด้วยกันที่ในเมืองเอาพรุ่งนี้ ถ้าตีเมืองไม่ได้ในค่ำคืนวันนี้ ก็จะได้ตายเสียด้วยกันให้หมดทีเดียว ครั้นเวลาค่ำเจ้าตากจึงเข้าตีเมือง ชาวเมืองต่างพากันแตกหนี ส่วนพระยาจันทบุรีก็พาครอบครัวลงเรือหนีไป 8 เดือนผ่านไป พระยาตากได้รวบรวมกำลังพลและยุทโธปกรณ์ ต่อเรือรบได้100 ลำ รวบรวมทหารไทยจีนได้ 5,000 คน เตรียมกอบกู้เอกราช โดยยกทัพจากเมืองจันทบุรี พระยาตากยกทัพไทยเข้าตีค่ายพม่าที่โพสามต้น กรุงศรีอยุธยา ระดมตีแต่รุ่งเช้าจนเที่ยง ฆ่าสุกี้แม่ทัพพม่าตาย กู้กรุงศรีอยุธยากลับคืนได้ และทรงตั้งราชธานีแห่งใหม่ ณ กรุงธนบุรี และทรงปราบดาภิเษกเป็นพระเจ้ากรุงธนบุรี หรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
คุณธรรมที่ได้จากเรื่องพระเจ้าตากสินมหาราชที่นักเรียนควรนำมาเป็นแบบอย่างได้แก่ ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเพื่อชาติบ้านเมือง หลังจากที่ได้ชมคลิปวิดีโอประวัติพุทธสาวกไปแล้ว เรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ ใช้หนังสือเล่มนี้ค่ะ เปิดที่หน้า 4 ค่ะ เรามาดูข้อ 2 ใหญ่ เขียนชื่อที่กำหนดลงในช่องว่าง ให้สัมพันธ์กับข้อความ แล้วตอบคำถาม ข้อนี้ทำได้โดยการนำชื่อของพุทธสาวกมาใส่ให้ตรงกับคุณธรรมของท่าน ดูตัวอย่างจากคุณครูนะคะ ความกล้าหาญและเสียสละชีวิตของตนเอง สามเณรสังกิจจะ ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวเพื่อชาติบ้านเมือง พระเจ้าตากสินมหาราช นักเรียนจะเลือกบุคคลใดเป็นแบบอย่าง เพราะเหตุใด ดูตัวอย่างจากคุณครูนะคะ ครูเลือกสามเณรสังกิจจะ เพราะมีความกล้าหาญและความเสียสละ นักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะ แล้วพบกับคุณครูช่อทิพย์ได้ใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ